สวัสดีครับวันนี้ผมสามารถชวนนะครับจะพาท่านลูกค้านะครับมาดูรถเพิ่งเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับวันนี้ใหม่ๆสดๆเลยนะครับคันนี้จะเป็นรถ Toyota Revo Rocco ปี 2018 เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับคันนี้เป็น Toyota Rocco ปี 2018 นะครับเดี๋ยวให้คุณลูกค้านะครับดูความสวยงามของรถเขาซะก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นรถเดิมๆโรงงานเลยนะครับมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับ มาด้วยคิ้วล้อนะครับสีดำทะมึนนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมคิ้ว LED 13 หลอดนะครับไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับกระจังหน้าเป็นทรงสปอร์ตนะครับ เสริมหล่อด้วยล้อขนาดใหญ่นะครับเป็นยาง 265 65 นะครับ R17 นะครับ พร้อมด้วยแหนบหลังนะครับแหนบแบบที่ยาวกว่าปกติ ทำให้เรานุ่มนวลนะครับ ความสูงของเขาเนี่ยทำให้มุมเข้ามุมจากทำได้ดีนะครับทำให้เวลาฝ่าฟันอุปสรรคทำได้สบายๆเลยนะครับพร้อม sport bar นะครับที่สวยงามนะครับ สติกเกอร์ Rocco ดุดัน มือเปิดด้านท้ายเป็นสีดำด้านครับ ขุมพลัง 2,400 ซีซีนะครับแรงม้าที่ 150 แรงม้านะครับมีแรงบิดที่ 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบถึง 2,800 รอบ สบายๆเหลือๆครับ ดูความเป็นชิ้นงานเดิมนะครับ ร่องรอยการเฉี่ยวชนไม่มีนะครับ ทั้ง sealer ต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์นะครับ เหมือนได้รถใหม่ครับคันนี้ ครับเดี๋ยวเราลองมาทดลองขับกันนะครับเดี๋ยวเราลอง ขั้นต้นนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน ร้อนนะครับขออนุญาตคาด safety belt นะครับ นะครับ คันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับ ก็สามารถจะ เราไม่ต้องทำอะไรมากแค่เปิดสวิตช์นะครับ ออโต้เขาจะทำงานปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัตินะครับ เรามาลองดูนะครับเรามาลองขับดูนะครับรถคันนี้เป็น Revo Rocco ปี 2018 นะครับ คันนี้เป็นรถปลายปีนะจดทะเบียนปี 19 นะครับภายในเนี่ยจะดูมืดขรึมมากนะครับ แล้วความที่ก็เป็นรถยกสูงนะครับ Rocco ยกสูงเนี่ย ช่วงล่างเขาเนี่ยนะครับแหนบเขาจะเป็นแหนบยาวนะครับซึ่งจะนุ่ม เป็นพิเศษแหนบจะคล้ายๆตัวกับรถเวนจูรี่นะครับมาเชตตี้เวนจูรี่ชุดนั้นที่จะนุ่มกว่านะครับ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี คันนี้นะครับมาที่แรงม้าที่ 150 แรงนะครับแล้วก็แรงบิดมหาศาลเลยนะครับที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ รอบของแรงบิดสูงสุดเนี่ยตั้งแต่ 1,600 รอบถึง 2,800 รอบ ซึ่งเป็น flat torque สบายๆเลยนะครับคือตั้งแต่ 1,600 รอบเนี่ยเราได้แรงบิดมหาศาลแล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องเลยนะครับ จนถึงเป็นจริงๆแล้วเป็นรอบประมาณนี้เป็นรอบที่เราใช้งานโดยปกติในชีวิตประจำวันนะครับ ทั้งเสียงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ช่วงล่างจะนุ่มนวลนะครับ คือด้วยความที่ผมไม่แน่ใจว่าในรถคันนี้มันจะเป็นสีดำเน้นดำให้สปอร์ตนะครับ ก็มีปัญหากับกล้องเหมือนกันกล้องกระจับความดำของเขาเนี่ยเขาจะตีความมืดนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ชัดขนาดไหนแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปตัดต่อดูนะครับ รถคันนี้มาพร้อมเครื่องเสียงที่เป็น Navigator ในตัวนะครับพร้อมบลูทูธนะครับ จริงๆนะถ้าเกิดคุณลูกค้านะครับเราเชื่อมต่อโทรศัพท์กับรถไว้นะครับเมื่อมีสายเข้าก็สามารถจะรับสายได้ตรงพวงมาลัยได้เลยแล้วก็พูดได้เลยนะครับ การควบคุมสวิตช์ต่างๆควบคุมบนพวงมาลัยได้เลยนะครับทำให้ เราปลอดภัย ไม่ต้องละพวงมาลัยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยไปทำการอื่นนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ เสร็จสิ้นการทดลองขับ ครับเราได้ไปลองขับแล้วเราก็ได้ดูรถแล้วนะครับรถคันนี้นะครับพิเศษของมันนะครับคือเขาเป็นรถ premium car เพราะความเป็น premium car เนี่ยรถเขารับประกัน 5 ปี จากวันออกรถป้ายแดงนะครับซึ่งหมายความว่าการรับประกันเขาเนี่ยจะอยู่ถึงปลายปี 2023 สบายๆเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับอยากมาดูรถตัวจริงๆตัวเป็นๆนะครับอยากให้เข้ามานะครับ เรามาเที่ยวชมแล้วทดลองขับนะครับพนักงานที่นี่เราใจดีนะครับแล้วตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษคือคุณลูกค้าสามารถจะมาออกรถคันนี้ได้โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับมาแต่ตัวนะครับรับรถไปขับนะครับ ทั้งประกันภัยทั้งค่าโอนค่าจัดการทุกอย่างนะครับอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วเรามาเจอกันที่โตโยต้าเมืองนนท์ยูสคาร์ครับขอบคุณครับ